การแสดงหนังโป๊ในสังคมที่ยอมรับเป็นบาปแค่ไหน ถาม ถ้าหากผู้หญิงเกิดมาในสังคมที่ยอมรับเรื่องทางเพศ เช่นถ่ายภาพโป๊กันทั้งประเทศ โดยได้รับการยอมรับว่ามีหน้ามีตา ต่อมาสามารถเป็นดาราชื่อดังได้ โดยไม่มีใครรังเกียจ อย่างนี้จะยังถือว่าผู้หญิงเหล่านั้นมีบาปหรือไม่ครับ ตอบ แล้วแต่จะมองกันโดยบรรทัดฐานของสังคม หรือตามบรรทัดฐานทางธรรมชาติครับ เมื่อพูดถึงธรรมชาติ คุณต้องตัดคำว่าความเห็นของมนุษย์ทิ้ง เช่นถ้ามนุษย์ลงมติร่วมกันเป็นเอกฉันท์พร้อมกันทั่วโลกว่าชาติก่อนชาติหน้าไม่มี นรกสวรรค์ไม่มี บาปบุญไม่มี ทุกคนสรรเสริญเป็นกำลังใจให้กันและกันจนเกิดความอบอุ่น เห็นพ้องต้องกันว่า มตินี้มีผลบังคับใช้ได้จริง ตายแล้วไม่ต้องไปไหน ไม่ต้องเสวยวิบากกรรมที่ทำมา พลังชาวโลกทั้งมวล ก็ไม่อาจเอาชนะธรรมชาติได้เลย ขอเพียงธรรมชาติบอกว่ามี อย่างไรก็ต้องมี หากคนทั้งประเทศลงความเห็นว่าถ่ายภาพโป๊ได้ไม่ผิด ไม่อนาจาร เป็นเรื่องน่ารัก เป็นความน่าชื่นชม ผลคือสวยแค่ไหน ก็เปลือยร่างถ่ายนูดได้ ไม่ต้องรู้สึกผิด ไม่ต้องโดนสังคมด่าว่าทำบาป แต่หากธรรมชาติเขาลงความเห็นว่าถ่ายภาพโป๊เป็นเรื่องผิดปกติ เป็นเรื่องลดยางอาย เป็นเรื่องบั่นทอนมโนธรรม เขาก็ต้องเตรียมผลลัพธ์บางอย่างไว้ให้ ซึ่งจะหนักหรือเบา ก็คงต้องดูชีวิตของผู้หญิงคนนั้นโดยรวม ว่าสว่างหรือมืดมากกว่ากัน เหมือนข้อก่อนนั่นเองครับ หลักธรรมชาติคือกรรมใดเจืออยู่ด้วยโลภะ ราคะ โทสะ โมหะ กรรมนั้นเป็นกรรมดำ หรือแม้ไม่ดำสนิท ก็ไม่ใกล้เคียงสีขาวสะอาดบริสุทธิ์อย่างแน่นอน บุคคลหรือสังคมใดให้การยอมรับเรื่องทางเพศแบบเปิดเผยมากๆ ก็ย่อมมีแดนเกิด มีเผ่าพันธุ์เป็นสังคมที่ยอมรับเรื่องทางเพศแบบเปิดเผยอีก จุดสำคัญที่สุดคือ สังคมชนิดนั้น ย่อมเสี่ยงต่อการละเมิดศีลธรรมทางเพศได้ง่าย เพราะต่างก็เห็นเป็นเรื่องธรรมดากัน ไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้ล่ะครับ หากละเมิดศีลธรรมกันดาดดื่น ชินตาและยอมรับกันทั่วไป ไม่สนว่าเป็นเมียใครผัวใคร ก็ย่อมไม่ไปเกิดในที่สูง ไม่ไปเกิดในที่เจริญ ไม่ได้ไปเกิดในที่ที่เหมาะกับผู้มีมโนธรรมอันดี ถึงไม่ใช่นรกก็เฉียดล่ะครับ